อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะ มาดูรถเกี่ยวพี่น้อง ตู้แอร์ เย็นฉ่ำ นี่เย็นยันไข่พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวให้ เจ้าของนาชี้เป้าก่อน <laughs> โอเค ชี้เป้าเรียบร้อย ล็อกเป้าแล้วใช่ไหมยาย
จะไปล็อกแล้ว
<laughs> ต้องให้คนหนึ่งเดินตามเดินชี้แหละ เอา เออ เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง เหมือนเดิมไหมนี่ หกร้อยไหม หกร้อยคือเรา โอ้แต่ปีนี้น้ำมันลงเนาะ เอาดูพี่น้อง เย็นฉ่ำพี่น้องเย็นฉ่ำ เลดทั้งคัน โอ้โหงามมีเลยพี่น้องเอ้ย สมบูรณ์พัฒนาพี่น้อง โอ้ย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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ฝีมือพี่น้องฝีมือฝีมือ โอ้หัวปักเลยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มาจากทางไหนตา มาจากทางไหน <laughs> เออ โอ้ลั่นทุ่งพี่น้อง โอ้ เออ ฟางกระจายพี่น้อง ฝุ่นกระจุยฟางกระจาย โอ้ ฟางกระจุยฝุ่นกระจาย กำลังพอดีเลยนี่พี่น้อง ข้าวล้ม ข้าวล้มแต่ว่าน้ำบ่มีพี่น้อง ข้าวล้มแต่ว่าน้ำไม่มี แบบนี้เลยพี่น้องได้การพี่น้องได้การ ได้การเลยนี่ ข้าวไม่ออกกับฟางแบบนี้พี่น้องได้การ ออกดีแบบนี้พี่น้อง ข้าวนี่ปั่นออกดีมากเลย โอ้ ลั่นทุ่งพี่น้อง โอ้นายาวมากเลยนะนี่ ยี่สิบไร่พี่น้อง โอ้ โอ้ ถามเจ้าของนายหน้าครับบอกว่ามาจากสารคามมาท่านพี่น้องเอ้ย สารคามกับ ผมผ่านไปนี่ก็เกี่ยวก่อนนะพี่น้องแถวสารคามนี่ ส่วนมากมีแต่กขสิบห้าสารคาม ก็รถตอนนี้ตอนนี้นี่รถก็เลยมารวมกันที่บุรีรัมย์พี่น้อง รถนี่บักย่างหลายเลยบ้านผมเนี่ย โอ้ ส่วนข้าวล้มพี่น้อง <laughs> ล้มทุกที่เลยนี่ โอ้ ล้มสู้มอง บ่มีมองใดที่สิบ่ล้ม โอ้ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย คุณนะ ตะเว้นก็กำลังสิตกดินฝนก็กำลังจะมา ได้เวลาเดิมพี่น้อง หอดเวลามืดๆจะน้อยละฝนละมาโลด โอ้ ทางไหนดี โอ้ ปากกว้างสามเมตรพี่น้องเอ้ย กินคำใหญ่เลยแล้ว อยู่บ้านเขาเอิ้นว่า โอมคำใหญ่ <laughs> โมมคำใหญ่เลย โอ้ แอร์นี่เย็นช่ำพี่น้องนั่งได้สองคน <laughs> เอา โอ้ เอา โอ้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องโอ้เลียด เลียดหมดขั้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้เบิ่งฟางพี่น้อง โอ้ย โอ้ยอุ้มอุ้มบักใหญ่เลยพี่น้อง ไม่ใช่มันสามตันผลว่าอุ้มนี่พี่น้อง อุ้มบักยางไงเลยไหม โอ้ เสียงลั่นพุ่ง เทอร์โบคู่อีกต่างหากพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ โอ้ เดี๋ยวใส่เบิ้งฟางพี่น้อง โอ้ ออกดีอยู่พี่น้องหมดเกลี้ยงอยู่ หมดเกลี้ยงอยู่นี่ บ่คือบางขั้นเด้บางขั้นเนี่ยปั่นบ่หมดพี่น้อง แต่ขั้นนี้เนี่ยปั่นดีอยู่พี่น้อง เขานี่หมดเกลี้ยงเลยบ่มีติดเลยฟาง โอ้ โอ้ คันใหญ่พี่ลึกพี่น้อง ใหญ่กว่าคันเมื่อกี้อีก เอา เขาสิเก็บเก็บซ้ายก่อนพี่น้อง เก็บข้างซ้ายก่อน เพราะว่าไอ้ปากเกลียวข้างซ้ายมันสิยาวพี่น้องมันจะยื่นยื่นตัวรถออก มันหยังติด อ่ะ แค้นเขา <laughs> กินคำใหญ่โพด โอ้ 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 สุดยอดพี่น้องเอ้ย รถอย่างคือมางามแท้ โอ้ โอ้ย ปากกว้างสามเมตรพี่น้อง อันนี้ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยไฟแต่สีงามพี่น้อง ไฟงามกว่านี้อีกนี่อันนี้กลางอันนี้กลางเว้นซื่อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายไอ้เกียวกลางคืนให้พี่น้องเบิ่ง ว่าไฟรถเกียวเนี่ยโอ้โหสุดยอดพี่น้อง โอ้ เลดทั้งคันเลยนี่ โอ้ย งามงามพี่น้อง โอ้ โอ้ เหมือนทรานฟอร์เมอร์เลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ถ้ามันสะท้อนแสงวิบวับเลยโอ้สุดยอดพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอด สมบูรณ์พัฒนา โอ้ โอ้ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้มาถ่ายให้ดูสั้นๆ เห็นรถงามแล้วบ่ได้ต้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอเคครับผมสวัสดีครับ